สวัสดีครับ วิดีโอนี้เรามาดูวิธีการเปิดปิด Developer tab กันครับ Developer tab ก็เอาไว้สำหรับพวกเขียนมาโครอะไรพวกนี้นะครับ มันจะอยู่ตรงแท็บข้างบนครับ ซึ่งถ้าใครไม่มีก็สามารถเปิดได้เลยครับ ก็คลิกขวาตรงแท็บไหนก็ได้ครับ จากนั้นก็ Customize Ribbon ครับ มันจะมี Developer อยู่ครับ เราก็ติ๊กติ๊กขึ้นมา อันนี้มันก็จะมีโค้ด add add in อะไรพวกนี้นะครับ Control xml modify อะไรพวกนี้นะครับ เราก็ติ๊กขึ้นมา แล้วก็กดโอเคครับ มันก็จะมีแท็บ Developer ขึ้นมาครับ ก็เห็นว่าในแท็บนี้ก็มีหลายปุ่มเลยครับ เอาไว้เขียนพวก Develop อะไรต่างๆครับสำหรับพวกปุ่มต่างๆ เดี๋ยวมาอธิบายในวิดีโอต่อๆไปครับ วิดีโอนี้เรามาดูวิธีเปิดปิดกันก่อน ถ้าใครอยากจะ ถ้าใครไม่ได้ใช้อยากจะปิดออกก็ติ๊กถูกติ๊กเอาติ๊กตรงนี้ออกครับ แล้วกดโอเคมันก็จะหายไปครับ วิดีโอนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ